จะแอก
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวเอ็ดมาอัปเดตนะครับร้าน ขายน้ำอ้อยนะครับคลิปเก่าที่บ่าวเอ็ด เคยลงนะครับ นี่ครับแฟนคลับให้การต้อนรับอย่างหลวงหลายอยู่หน้าเมกาโฮมหน้าโลตัสนี่แหละครับ โลตัสนครพนมนะครับหน้าเมกาโฮมนครพนมนะครับ แวะมาชิมก็ได้นี่ครับแม่ค้าเจ้าเดิมเจ้าเก่ากำลังให้ขวดอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ขวดไม้ครับโบลิ่งครับขวดโบลิ่งนะครับขวดไม้แพ็กเกจไม้นะครับพี่น้อง นี่ครับ อ้อยนี่อินทรีย์นะครับปลอดสารพิษ100%เลยครับเด้อนี่ครับ ขวดใหญ่20 บาทนะครับ ขวดน้อย10 บาทนะครับ เอาขวดน้อยมันซ้ำใดขวดน้อย อันนี้ขวดใหญ่ป่ะเนี่ย
นี่ขวดใหญ่ค่ะ นี่ขวดน้อยค่ะ
โอ้นี่ขวด10 บาทนะครับ10 บาท
นี่ขวด20 ค่ะ
โอ้ ขวด20นะครับ
โอ้อันนี้พาโทรศัพท์มาของ
เอารับเลยครับรับเลย โอ้เนี่ยครับลูก
นาฬิกาปลุกค่ะ
โอ้ในกาปลุกนี่ครับโอ้มันนี่ขึ้นหลายใช่มันเนี่ยพูดนะ
โอ้ยขายดีมันฮ้อน
โอ้มันห่อนขายดีนะครับ
จ้า
คุณนะ ป๊าด มันนี่เอามาจากโลกมันนี่
มื้อนี้เอามาอยู่200 โล
200 กิโล
จ้า
ปัดที่โตเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับพี่น้อง200 กิโลมันซ้ำใดโอ้เหลือซ้ำเนี่ย
หมดแล้วจ้าเหลือสองเดียว
อ้าว คุณนะครับ มื้อนี้ได้ยักขวดแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ นับก็ได้
บ่
จ้า
ขายจนหลงนะครับมาคุณนะครับพี่น้องขายดีหรือคุณนะขวดแล้วเอามานะครับ
ขายจนหลง
อันนี้ปลูกเองบ่
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองปลูกอยู่แถวใดให้อยู่แถวใด
ปลูกอยู่บ้านนาข้อควายจ้า
นาขอควายอยู่ใส่ปัญหาขอควาย
จ้า บ้านนาข้อควายลงไปธาตุพนม
โอ้
จ้าไปธาตุพนม
ปลูกหลายป่ะครับ
ปลูกประมาณ2 ไร่จ้า
โอ้2 ไร่นะครับ
ติดทางดำเลยไป
อันนี้ตอนที่เท่าไหร่แล้วนี่คืองามแต่
ตอนแรก
ตอนแรกว่าป๊อดพี่น้องคุณลำอ้อยนะครับเนี่ย
จ้า
โอ้คักอีหลีครับพี่น้องครับ ลำอ้อยนะครับ โอ้ลำอ้อยงามอีหลีครับพี่น้อง คุณนะครับอันนี้เพิ่นเอารถเก่ามาขายนะครับรถเบนซ์เพิ่นจอดไว้อยู่เฮือน นี่ครับกำลังกอกเลยครับ สีน้ำอ้อยงามนะครับพี่น้อง
สีงาม ของสดของแท้จ้า
คุณนะ ช่วงนี้แบบมันหวานเนาะ
จ้า ช่วงนี้ละมันหวานจ้ะ
ช่วงใดมันบ่เป็นตะขายเนาะ
โอ้เป็นตาข่ายกันหน้าฝนค่ะมันกินน้ำมันดูดน้ำแล้วจ้ารส้ชาติมันสีจาง
หน้าฝน โอ
มันจะไม่หวานเหมือนยามหน้าแล้ง
นี่นะครับพี่น้อง แม่ค้าคนสวยของเขา พูดนะโอ้ยอ่อนซ้อนเพิ่นอีหลีครับพี่ครับเจ้าเบิ้งพี่ครับพี่น้องพูดนะ โอ้ อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังเนี่ยเปลือก
เอาไป ใส่รากไม้จ้า
โอ้ มันเป็นปุ๋ยได้เนาะ
จ้าบางคนเพิ่นก็มาขอเป็นไปทำปุ๋ย
นี่ครับเป็นปลูกเองปลอดสารพิษนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับอยู่หน้าโลตัสนะครับ
หน้าโลตัสหน้าเมกาโฮม
หน้าโลตัสนครพนมเฮาเนี่ย นี่ครับเครื่องหีบ โอ้ช่วงนี้น้ำงามครับพี่น้อง
น้ำงามเลย หลายคักมานี่
แบบนี้ทุกมือวะครับ
จ้าทุกมื้อ
ผมก็บ่ค่อยได้มาเพราะว่าผมบ่ได้มีร้านอยู่นี่แล้วก็เลยบ่ได้มา
ส่วนมากกับคนกินบางคนก็เจ้าไม่มากินแล้วก็ติดใจแล้วก็มาซื้อไม่อีก
อ๋อ ปกติอยู่ซื้อนั่นเนาะ
จ้า
นี่ครับ
พอดีผลไม้มาวันนี้
อ๋อ
ถ้าหากไปอยู่เพิ่นอยู่หน้าทางเพิ่นเพิ่นมีสิเห็นผลไม้หนูก็เลยยับมาทางนี้
อ๋อแม่นอยู่ครับ
จ้า
น้ำอ้อยอยู่ไสกับเป็นสัญลักษณ์นะครับโฮมแดงๆนี่แม่นโลดนะครับ
จ้า หน้าแม่ค้าหน้าเก่าๆเดิมๆ
เนาะคุณนะครับ
เจ้านี้รับรองอร่อย
ปลูกเองนะครับ
ปลูกเอง ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเด้อนะครับแวะมาอุดหนุนนะครับ
แวะมาชิมได้เด้อจ้าเด้
นี่ครับน้ำอ้อยสดๆนะครับพี่น้องพี่น้อง
อ ยกตังไปเพิ่นเบิ่ง แน่
ขายใกล้สิหมดแล้วนั่นนี่นะ นี่ไหม โอ้น้ำงามไม่ลีเนาะช่วงนี้เนาะคุณนะครับพี่น้องครับ
งามงาม
นะครับ น้ำโอ้งามครับโอ้ได้หลายด้วยนี่ขวดนี่
จ้าขวด500 ซีซี
บ่
จ้า
ว้าเจ้าคืออันนี้เท่าไหร่200เท่าไหร่นี่
220จ้า
200
กินน้ำอ้อยนะครับ
ค่ะ
ลูกค้ามาแล้วครับพี่น้องครับ
เอาแบบใดจ้า
เอาแบบไรเราเคยกิน
แบบแก้วค่ะ
ขวดนะ
เอาเป็นขวดบ่
นะครับ
3 ขวด50
นะครับลูกค้ามา
แห้งแค่เดิน
เอ๊ะโอ้ยขายถูกกว่าหมูขวดใหญ่กว่าหมูเด้อ
ที่สามล้อมาคือขาย
แม่นบ่โอ้ยโอ้ยลืมเห็นปิดหน้าปิดตา
นี่ครับลูกค้ามาคือ
แต่คนออกก็จะปิดหน้าปิดตาแล้วเพิ่น
มีวัดเลย น้อยมันจะกิน
แม่นบ่เดี๋ยวไม่ได้ออกงานบ่
ที่สามล้อมาแถมเต็มตัวเนาะ
จ้าอ้าวก็มาหามนี่
นั่นแถมพร้อมนั่น
แถมบ่
นะครับแม่ค้าใจดีนะครับแถมพร้อมนะครับ
ครับลงไหน ลงมาเกิดลงมาเกิด
แถมพร้อมทั้งแจกทั้งแถมอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ครับ พันไปพันมาออกมาช้อปปิ้งก่อน ช้อปปิ้งในห้างแล้วขาออกมาจังแวะออกมาซื้อครับพี่น้องครับ นี่ครับมีผลไม้ มีหลายอย่างถนนเส้นนี้นะครับ มีผลไม้มี นี่นะครับ ไฮไลท์สำคัญเท่าก็คือน้ำอ้อยนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ยจ้า ดูให้ลูกค้าดู
ตัวนะครับ ขวดใหญ่เลยครับพี่น้อง รับรองเลยครับ ผู้ใดกับ โอ้อ่อนซ่อนนะเพิ่นขายมือละ200 กิโลไหมครับพี่น้องครับ ขายคักขายแน่นะ พ่ออยู่บ่สองไร่ปลูกไว้
ฮะ
สองไร่ปลูกไว้พ่ออยู่บ่
กับพ่ออายุจ้ะ
ฮะ
ถ้าบ่พอก็ไปเอาขอนแก่นก็ได้
แลนเดียวอยู่ขอนแก่นพุ่นน่ะ
จ้ะ
ป๊า
แม่แฟนปลูกไว้ให้นำ
ด
ถ้าบ่พอกับมีสำรองไว้อยู่
ไปซื้อขอนแก่นซื้อเขาโลจักบาท
หนูบ่ได้ซื้อแม่ย่าปลูกไว้ให้
โอ้ของเจ้าของเองเนาะแต่ว่าโหกระซ้ำซื่อเนาะแลนไปขอนแก่นเนาะ
จ้า <laughs> เติมแต่น้ำมัน
อ๋อ เติมตอนอยู่อำเภออย่างขอนแก่น
อำเภอเขาสวนกวางจ้ะ
อ๋อเขาสวนกวางนะครับบ่ไกลนะครับพี่น้อง อำเภอเขาสวนกวาง ปลูกหลายบ่อยู่ขอนแก่น
ปลูกอยู่ประมาณ3 ไร่
แถวขอนแก่นส่วนใหญ่เพิ่นปลูกอ้อยเนาะ
ปลูกอ้อยเข้าโรงงาน
อ้อยโรงงานเนาะ
จ้าแต่นี่เพิ่นปลูกเอาไว้ให้ต่างหาก
เขาก็เอา อันนี้สุพรรณ50มันนี่
สุพรรณ50จ้า
มันมีเคยขายพันธุ์อื่นบ่
บ่หนูเคยเอาแต่พันธุ์นี้ปลูก
บ่
พันธุ์สิงคโปร์มาหนูก็บ่ได้ไปปลูกบ่ได้ไปอันนั้นมาปลูก
อ๋อ
ก็หลายพัน
เคยกินมันพวกสิงคโปร์พวกขอนแก่นเนี่ย
หนูก็บ่รู้จักว่ารสชาติเป็นแนวใด
แต่ว่าอันสุพรรณ50นี่
มันหวานมันหอม
มันหวานมันหอมเนาะ
จ้า
คนสีนิยมหลายนะครับพี่น้อง
จ้า
สุพรรณ50คนปลูกหลายนะครับ แถวนครเฮานี่ก็บ่ค่อยเห็นเลย
บ่ค่อยเห็นส่วนมากเพิ่นก็ซื้อมาขาย
ปลูก เพราะว่าผม อยู่ป่าปากผม ป่าปากกันเคยได้ยินข่าวว่าปลูกอยู่
จ้า
หน้าแก่
ในป้าก็ปลูกอย่างมากบ่หลาย หนูขออนุญาตยังบ่ได้ใส่แมส
เพราะว่าเป็นหยังครับผมเพราะผมใส่อยู่ครับผมใส่อยู่ นะครับ ผมใส่แมสอยู่นะครับ
เอาแบบไหนลุง
นี่ครับลูกค้าเข้ามาอีกแล้วเราอีพอเข้าห้าน กินแล้วมีแห้งเนาะพ่อเนาะ นี่ครับ
แล้วมีแห้ง
เอาเป็นแก้วเนี่ยโอ้แก้วกับแก้วใหญ่เนาะ
เหี่ยวใหญ่สีงาม
นี่ครับผมเนาะ นี่ครับลูกค้าเขา พ่อเรามาซื้อแล้วครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นะครับ ลูกค้าก็ผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อ ไปแล้วไอ้พอแล้วเอาไปแล้วครับ หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วถ้วน นะครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมติดตามนะเด้อครับเด้อนะครับโอ้ยืนตากแดดโอ้มันนี่แดดบ่หลายปานใด
เออฮ้อนฮ้อนหลาย
นี่ครับ นี่ ครับ หลังจากที่บ่เห็นเราโดน <laughs> บ่เห็นโดนเลย
<laughs> จ้า ยามหวานหนูจังได้ออกมา
จนว่าโอ้บ่มีอ้อยบ่ว่าคิดว่า
ปีที่แล้วอ้อยน้อยเลยขายนิดเดียวนึง
โอ้
เอาไว้ปลูกน้ำเลยค่ะ
แม่นครับ
ปีนี้อ้อยเยอะ
เอา ปีนี้อ้อยหลายนะครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องครับซ้ำนี่ซะก่อน นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อพันไปพันมาหน้าโลตัสนะครับมาอุดหนุนนะครับนี่ครับแม่ค้า
จ้ามาอุดหนุนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับผ มครับผม ขอบคุณหลายๆครับ